ที่จ่าชาติได้ปะเนี่ย บ่มีแนวบอกดอก แซ่บคัก บ่ได้กินโดนแล้ว สูตรเลย เขาเริ่มสีเหลืองแล้ว ไวคัก หางเอียน ผู้เฒ่าว่าอย่าไปกินนะหาง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ต้มเอียนนะครับพี่น้องเนอะ สิ้นสุดการรอคอยนะครับพี่น้องเนาะ บ่ได้กินโดนแล้วครับ เป็นต้มเอียนนี่แหละครับพี่น้องนะครับ ต้มใส่ใบม่วงนะครับพี่น้องเนอะ ใบส้มม่วงนะครับ ยอดอ่อนๆนะครับ น้าอ๋องเราเก็บมาฝากนะครับ กับแจ่วหัวโปกเฮามื้อนี้ มาครับพี่น้อง โอ้ย หิวแฮงเด้อ หิวข้าวจนสั่นครับพี่น้องมื้อนี้ แจ่วหัวโปกเนาะ ใส่จักหน่อยนี่ ไปแต่ซดน้ำนี่นะ เผ็ดๆจักหน่อยเนาะ แจ่วลงนี่นำ ซดเข้าไปจั่งค่อยหอม แจ่วพริกผงนะครับ ให้ละข้าวเหนียวข่อย มา โอ้ย มดขึ้นเลย มื้อนี้มาอยู่ไฮ่อยู่นานะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจ้ำก่อน มาเด้อ ยามพ่อใหญ่เอ้ย กินข้าวนำลูกนำหลานเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้ต้มเอียนถ่ายคลิปนะครับ ให้มันหมานปังๆ ร่ำๆรวยๆ ให้พี่น้องเอฟซีข่อยมีแต่ความสุขเด้อครับพี่น้องเด้อ เอา บอกปู่บอกย่าล่ะ ที่จ่าชาติเด้อเนี่ย พี่น้องเอ้ย บ่มีแนวบอกดอก แซ่บคัก บ่ได้กินโดนแล้ว สูตรเลย คัก หมดบ่ได้ดอกกระดูกไง คักเลย แซ่บคัก มันอยู่ในเอียนเนี่ย มันกว่าหนูเลยยามเนี่ย ปาดพี่น้องเอ้ย ได้แค่ปาดแล้วข่อยเลยมั้ง หัวเอียน คักหลาย แซ่บคัก เขาเริ่มสีเหลืองแล้ว ไวคัก หางเอียน ผู้เฒ่าว่าอย่าไปกินนะหาง บดเลย ครับ ตัวเอียนมา ครับ ใหญ่ครับ ของแซ่บเลย บ่ได้กินโดนคักโดนเนี่ย ใส่มัน ขังไว้หลายมื้อแล้ว เพิ่นใส่ลั่นมา แซ่บ เอียนสดๆ นี่เนื้อมันแซ่บ ให้พี่น้อง บ่ผิดหวัง โอ้ พริกเผ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย บองตันนี่แซ่บ บดเลย มันดีขนาด โอ้ คักเลย แซ่บ ทั้งเผ็ดผักอันอีตู่ไทยเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละเพิ่นว่า สุดยอดเนื้อ คือเนื้อหมาบ่ สุดยอดเนื้อปลาก็แม่นเอียนนี่แหละ คักเลย แต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ ขมลำ คักหลาย สุดยอด แซ่บ บ่ได้กินมักง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย หายากแฮง อาหารธรรมชาติเนาะ อาหารตามฤดูกาลเนาะ หมูมันมาเนี่ย ใต้ท้องมันนี่ทีเด็ด บอกเลยว่าทีเด็ดแฮง จ้ำแจ่วลงไป พี่น้องฮู้จักผักอีตู่ไทยบ่ <laughs> แซ่บเด้อ บ้องตัน ช่วงนี้แซ่บ ช่วงหาง สูตรนี้ได้การเลย คักหลายพี่น้องเอ้ย ทีเด็ดเลย แซ่บ ใส่ตัวให้กับเผ็ด ทำไปยี่หร่าบ่ได้หรอก แซ่บครับ เอานะครับพี่น้องนะครับ เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ เป็นเมนูต้มปลาไหลนะครับ หรือว่าต้มเอี่ยน ต้มเป็ดปลาไหลนะครับพี่น้องเด้อ เอาครับ โดนๆ ได้มาเทื่อนึงนะครับ ปีนี้เป็นครั้งแรกของจ่าชาติเลยนะครับ ที่ได้กินต้มเป็ดปลาไหลนะครับ ใส่ใบโมงนะครับ ใส่ผักอีตู่ไทยนะครับ ผักอีตู่ไทยคล้ายๆ ใบกะเพราครับพี่น้อง ทางยโสเอิ้นผักอีตู่ไทยนะครับ แต่รสของเขาสิมีความเผ็ดความหอมมากกว่าใบกะเพราธรรมดานะครับ หรือใบกะเพราแดงนะครับ อันนี้มีความหอม ขั่วหนูก็แซ่บครับพี่น้อง ผมมาติดใจอยู่เมืองยโสธรเฮานี่แหละนะครับ เอา ขอบคุณหลายๆ นะครับพี่น้องเด้อ ที่เข้ามารับชม ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าชาติด้วยนะครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วขอให้มีแต่ความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ มีความสุขตลอดปีตลอดไป สำหรับมื้อนี้จากลาพี่น้องไปเท่านี้ เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่ทุกคนนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้จากลาพี่น้องที่ สวัสดีครับ